เอาเสียงเรียกร้องพิเชษมาก่อนเลย
ว่าเดี๋ยวผมยกสูงแล้วคนอื่นก็จะได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรยกลงได้
ค่าเวลา ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ ลืมไปว่าติดทุกทีแล้ว สวัสดีครับ ท่านอาจารย์และ นักศึกษาทุกท่านนะครับผมนายพิเชษฐ์วงอยู่นะครับอยู่อบต.วังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับ ครับเป็นคนระยองนะฮะเป็นคนอำเภอแกลงนะครับลูกทะเลฮะกะปิน้ำปลาระยองอร่อยนะฮะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนคืน ครับการศึกษานะครับป.โทนะครับปริญญาโทม.เดี๋ยวไล่ลงมา ผมชอบจากสูงแล้วลงมาต่ำฮะไม่ค่อยชอบลงมาต่ำแล้วขึ้นไปสูงอะไรครับ
ทำบอกหนีมวยไปแล้ว
ปริญญาโทนะครับมหาลัยบูรพานะครับวิทยาเขตสระแก้วนะครับ
ไม่อ่านแล้ว
ไม่เอา ปริญญาตรีนะครับมหาลัยตอนนั้นยังเป็นสถาบันครับสถาบันราชภัฏลำไพพรรณีครับปชปส วิทยาลัยเทคนิคระยองครับ ถึง5 นาทีไหม ครับผมก็มีอะไรมากครับชีวิตผมอยู่ได้เพื่อเซ็กนะครับไม่มีเซ็กผมอยู่ ก่อนนะผมยังไม่จบ ทำไมไม่มีใครถามผมว่าเซ็กคืออะไร เอาจริงๆเอาถามเลยฮะเซ็กคืออะไรฮะ ถามนิดนึงผมจะได้ตอบ โอเคครับเฉลยเลยฮะ เซ็กนะครับมาจากคำสามคำครับตัว S นะฮะ S ก็คือคำว่า sleep คือการนอนนะครับ ตัว E นะครับตัว E ก็คือeat eat นะคือการกิน ตัว X คือ exercise คือการออกกำลังกายมันต้องนอนกินแล้วออกกำลังกายถ้าไม่มีสามอย่างมันอยู่ไม่ได้แล้วครับครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปคนที่สองเชิญเลยฮะ เชิญเลยเชิญเลยไล่เลยไล่เลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับผมโมริชานะครับจากเทศบาลตำบลขามป้อมครับเป็น นักบริหารงานช่าง7ได้24วันครับแล้วครับ ยินดีกับผมเลยครับ แล้วก็ ประวัติการทำงานนะครับบรรจุเมื่อปี 2540 นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการครับ รับราชการมาได้8ปีก็จะกลับบ้านนะครับ ก็เลยขอโอนย้ายเพื่อมาสู่ท้องถิ่นครับ ตั้งแต่ปี 47 ถึง 55 นี้ครับ ครับขอบคุณครับ
ต่อไปท่านต่อไป
กะว่าจะให้เขาขยับขึ้นให้
ไอ้นี่มุกหรือเปล่ามุกเปล่า ตั้งใจเปล่าอันนี้ตั้งใจไหม เขาให้หมุนไปทาง ตามเข็มนาฬิกานี่เป็นทวนเข็มนาฬิกาเปล่า
ผมต้องหมุนถูกแล้ว
หมุนถูกนะ
หาย หายตื่นเต้นเลย
ไอ้นี่เขาเรียกมุกสดมุกสด
สวัสดีครับ กิติศักดิ์บุญถือนะครับเทศบาลตำบลหนองน้ำใสนะครับ โอเค อาจารย์คงจำผมได้ ครับก็ จากเทศบาลตำบลหนองน้ำใสนะครับสำหรับ ประวัติการศึกษานะครับ จบอนุบาลดอกบัวนะครับที่นครราชสีมานะครับ ปวชก็วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาแล้วก็ปวส และปริญญาตรีก็ที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ประวัติการทำงานในย่อก็บรรจุที่แรกก็ที่คลองไผ่ ครับอบต.คลองไผ่แล้วก็ย้ายไปอีก4ที่ ครับ สำหรับ สถานที่ทำงานปัจจุบันนะครับ สถานที่ที่สำคัญที่เรา ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญที่เห็นนะครับที่มีอยู่ที่เราเห็นก็คือแหล่งหินทรายนะครับที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นสัมปทานจากตำบลหนองน้ำใสนะครับเพราะว่า เป็นตำบลที่1ใน2ก็จะมี3ตำบลในประเทศไทยที่ได้สัมปทานบัตรนะครับก็จะเป็นแหล่งแปรรูปหินทราย ที่ได้มา ขายทั่วประเทศนะครับก็ขอบคุณครับ
ต่อไปท่านที่สี่ครับ ท่านที่สี่ครับเชิญครับ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ครับ อันนี้มีการถ่วงเวลาเล็กน้อย
ไม่ใช่ฮะจำชื่อตัวเองไม่ได้
0817959339
เบอร์โทร
สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่เคารพ
มือไม้ไม่เป็นสุขเลย
และเพื่อนนักศึกษาทุกคน ผมสุวรรณสุขคุ้ม เป็นคนทุกที่ แต่เกิดที่ลพบุรี ประถม จบจากหนองแขมคอนแวนต์ มัธยม นานแล้วจำไม่ได้ ก็มารับราชการครั้งแรกที่หน้าเขื่อนป่าสักลพบุรีนะครับอบต.หนองบัวแล้วก็มาต่อที่อบต.ตะลุงตามด้วยอบต.เขาสมอคอนทุกที่อยู่ลพบุรี สรุปสุดท้ายมาจบที่อบต.ท่าหลวง แล้วก็มาเป็นนักศึกษาต่อที่สถาบันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวท่านสุดท้ายเชิญครับ
ก็สวัสดีท่านอาจารย์นะครับ ผม นายนกลาบเงินนะครับ อยู่ที่ อบต.ผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ ส่วน ประวัติการศึกษาก็ ปริญญาตรี2ใบ นะครับ จากราชภัฏ2แห่งของเลยและก็ของ ชัยภูมินะครับ ส่วนตอนนี้กำลังศึกษาต่ออยู่ ของสุรนารี นะครับมตส.เขาเรียก ตามคำย่อของสถาบันนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ก็ดีใจนะครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือทั้งห้าหน่อย ห้าคนนี้เนี่ยถ้าผมให้คะแนนคนอยู่ในแบบฟอร์มการพูดนะอันนี้ไม่รวมมุกสดนะ คนที่สองนะใช่ไหมอยู่ในแบบฟอร์มนะอันนี้มีแบบฟอร์มแต่ก็ข้อติเขาคือเขาไม่ค่อยยิ้มจริงถ้าเขาพูดแต่ว่าแบบฟอร์มผมว่าอยู่ในหลักคือเขาพูดอยู่ในแบบ นะพูดถึงคือเอาเข้าเรื่องตัวเองถนัดก็คือเรื่องหินทรายอะไรที่ตำบลตัวเองใช่ไหม เขาก็โยงเข้าแล้วพอจะพูดได้ยาวแล้วเรื่องหินทรายเพราะตัวเองมีประสบการณ์ คนที่สองที่ผมน่าจะยกย่องชมเชยน่าจะเป็นพี่เชษฐ์เพราะว่า พี่ <coughs> เชษฐ์เนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาแตกประเด็นดีนะถ้าฝืนอีกนิดนึงเนี่ยคะแนนผมว่าผมจะให้พี่เชษฐ์เลยเพราะอะไรแต่ว่าตอนต้นพี่เชษฐ์จับไมค์ไม่ค่อยดี คือไมค์มันไกลไมค์ไป ไกลจากปากไปนึกออกไหมไกลจากปากแล้วก็บุคลิกยังลุกลิกไม่นิ่งผมบอกแล้วเวลาเรายืนพูดผมต้องฝืนให้นิ่งขาทั้งสองต้องเหมือนตอกหมุดตรึงไว้อะ บางคนผมเห็นสุภาพบุรุษแล้วก็มือพวกเราเหมือนกันผมบอกแล้วมือต้องทิ้งไว้ข้างลำตัว เนี่ยมันบางคนผมเห็นไหมบางคนหนึ่งเป็นครูเนี่ยผมรู้เลยเพราะเขาชอบยืนไขว้หลังมาก ผมไม่แปลกใจที่เขามาจากกระทรวงศึกษาเพราะว่าเนี่ยเหมือนครูใหญ่เนาะเห็นไหม ยืนไขว้หลังพูดไม่ได้มันเอามือไว้ข้างๆลำตัวแล้วก็ดูน่ากลัวเหมือนครูจริงเพราะเขาไม่ยิ้มแย้ม เขาพูดเหมือนครูใหญ่อ๋อเด็กๆวันนี้ คือเหมือนอะไรนะครูใหญ่หน้าเสาธงตอนเช้าคือจริงๆมันยิ้มแย้มแจ่มใสได้ พิเชษผมไม่แนะนำผมบอกแล้วการข้ามไปพูด ตั้งแต่ปริญญาโทปริญญาตรีเนี่ยก็เหมือนคนช่างคนหนึ่งที่ผมบอกแล้วเห็นไหมย้อนกลับมามันงง อย่าย้อนต้องไล่จากข้างล่างผมบอกอดีตปัจจุบันอนาคตเห็นไหมไล่ไปเรียงไปเรื่อยๆแต่ว่า